เอาละวะผู้ใหญ่
มื้อนี้ครับจะไปทอดต้นเทียนบ้านโนนสะอาด พาคณะนางรำไปโชว์ตัวมื้อนี้ จะได้ขอฝากกันนะครับเด้อคณะนางรำบ้านสรศรีหมู่8ในอ้อมอกอ้อมใจครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ครับมาแล้วพี่น้องครับโดยการนำของผู้ใหญ่บ้านรูปหล่อครับที่สุดในอำเภอบ้านม่วงครับ <laughs> ตอนนี้ ฝ่าย ต้อนรับของเราก็ขอเรียนเชิญนะครับ เชิญแขกทุกท่านนะครับทางด้านทิศตะวันตกนะครับจะเป็นโรงครัวนะครับเป็นโรงอาหารอยู่ตรงนั้นนะครับเราจะให้ท่านไปใช้บริการอยู่ตรงนั้นนะครับอีกนะครับพี่น้องครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้ก็ มีนางรำมาด้วยนะครับนางรำมาด้วยเราจะร่วมขบวนแห่ด้วยกันนะครับ ท่านสมศรีนะครับวันนี้เดินทางมาแล้วนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท่านผู้นำหมู่บ้าน แล้วก็ มีกลุ่มแม่บ้านนะครับมีนางรำมาด้วยนะครับมีนางรำมาด้วยครับวันนี้ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเดินทางมานะครับคำค้อมาแล้วนะครับหัวฤาษีมาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังหลั่งไหลมาแล้วครับพี่น้องครับศรัทธานะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดเงินอะไรเงินคิดทองอะไรทองพี่น้องเอ้ย
ว่ายังคะ
ลำด้วยลำด้วยมีแสนล้านครับพี่น้องครับท่านใดที่มาทำบุญทำทานวันนี้
มาดูอะไรกันว่า อ๋อ สวัสดีค่ะวันนี้มาทอดต้นเทียนบ้านโนนสะอาดนะคะ นกอย่างน้อยค่ะผู้ใหญ่บ้านนี่ อ๋อมี มาดูอะไรคะมาดู มีอะไร
มาชมสวนสัตว์
บ้านวันนี้ผู้ใหญ่สิพามาชมสวนสัตว์เด้อค่ะเด้อ
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง นกยูงนี่นะครับผม วัดเป็นนกยูง
ปาดนกยูง ปาดแถวนี้มี ที่นี่ทีเดียว
นกยูงครับนกยูง
บรรยากาศรอบวัดนะคะ นกยูง
หนูเขาเรียกว่าหนูนั่นนะไม่ใช่กระต่ายนั่นนะ
หนู เขา เป็นให้เขาไม่เข้า มาทอดต้นเทียนบ้านนี้ได้กำไรเลยค่ะเด้อได้เบิ่งฮอนนกยูง
บรรยากาศดีมากครับวันนี้ บรรยากาศดีมากๆเลย
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศพาเด็กๆมาชมนกยูงนะคะ เป็นยังไงบ้าง สนุกโอ้ยเห็นอะไรบ้างลูก เห็นอะไรบ้าง
เห็นนกยูง
กับตัวอะไร
หนู
หนู อ้าว นึกว่ากระต่ายหนูเหรอ
เสียงของเราด้วยนะครับที่จะฟ้อนโชว์ก่อนนะครับ
อ้าว บรรยากาศรอบงานนะคะ
เข้าสู้นะครับที มาแจ้งเพื่อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เริ่มมาแจ้งแล้วนะครับภาคกลางลำคอนะครับนางรำเป็นมาโซ่จะมาบริเวณครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็จะไปลงทะเบียนรำนะคะทีนี้
มาแจ้งดีๆจอของเรานะครับ ว่าหาที่คนพ่ออยู่ครับอยู่
บรรยากาศรอบงาน
สี่โมงได้คน
โอ้ มีโรงทานด้วยนะคะ
ตอนนี้ครับ
มีโรงทานด้วย
กรรมการของเราเป็นยังไง
โรงทานด้วย
ไปถามผม
สวัสดีค่ะแม่โรงทานอย่างนะคะเนาะมื้อนี้เนาะ
โรงทานน้ำอ้อยสดครับ
ค่ะมาจะใส่ค่ะนี่
บ้านนาเตา
ค่ะขอให้ได้บุญนำกันนะคะเด้อ
ที่ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับโรงทาน
ทานบ้านนาเต่านะคะ
นะครับโรงทาน ผมมองไปแล้วน่าจะเป็น
บรรยากาศงานนะคะ
สมบูรณ์หรือเปล่านะครับสมบูรณ์น้ำมันฟาร์มนะครับ นะครับ คุณมาทานนะครับมาทาน น้ำนะครับดูด้วยนะครับ รถสถานที่จอดของเราอาจจะคับแคบนะครับพี่น้องครับมันเต็มตรงนี้แล้วนะครับ ถ้ามันเต็มแล้วขอความกรุณาวนไปจอดด้านนอกนะครับตรงศูนย์เด็กเล็กนะครับอาจจะมีสนามกีฬาของ สนามกีฬานะครับของเยาวชนของเรากว้างครับตรงนั้นครับ ขอเชิญครับคุณแม่ครับที่จะมาร่วมทำทานมาแจ้งนะครับแจ้งกับลงทะเบียนตรงนี้นะครับ มาร่วมครับมาร่วมครับ คาดการณ์ว่าจะมีหมอลำใหญ่นะครับสาธิตทองจันทร์ด้วยนะครับท่าน ที่สาธิตจ้า แข่งเรือวันที่8นะครับโอ้มีแต่งานคุณ แข่งเรือวันที่8นะครับบุญกฐินนะครับ3 4 5นะครับที่วัดจอมเวทครับมาร่วมเหมือนกันครับพี่น้องครับ3 รอบครับพี่น้อง3 รอบเราก็ถวายต้นเงินด้วยกันนะครับ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ ทั้งรถทั้งเครื่องเสียงครับในราคา25,000ครับพี่น้องครับหาซื้อใส่มาได้ครับพี่น้องครับ จะต้องซื้อครับ นะครับซึ่ง ต้นเงินจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อาจจะเป็นไทบ้านเจ้าเลยนะคุณแม่ที่เพิ่นมาถือไป นะครับเราดูนะครับดูนะ ตรงนี้ผู้มาถือก็ใช้บ้านผมถือ นะครับ พอไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าต้นเงินเรา ลงทะเบียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอย่างพี่น้องครับ อาจจะไม่มีคนถือเราก็จัดพนักงานทีมงานของตัวแทนไทยบ้านเขาเนี่ยนะถือให้นะครับเนาะ แล้วก็ ถวายด้วยกันนะครับถวายด้วยกันนะครับ
ก็
มีความเมื่อครับพี่น้องครับ
รอบศาลานะคะ
แล้วก็ประกาศไปยังวันที่3ที่4ที่ 5 นะครับ
ทอดเทียนบ้านโนนสะอาดนะคะบ้านกำนัน
เราจะเป็น มหากฐินอันยิ่งใหญ่นะครับมหรสพโรงงานเพียบครับพี่น้องครับ ผู้ใด นำเรียนไปยังทีมฟ้อนรำครับพี่น้องครับมาเด้อ เดี๋ยวรถแห่เราจะจัดมาใหม่ครับจัดมาใหม่ เครื่องเสียงผมสั่งแล้วนะครับวัดเหตุพานะครับ
คนให้หน่อย
ดาวครับครับพี่น้องครับ ดังก็ดีครับดังก็ดีนะครับในบุญกฐินนะครับบุญกฐินนะครับ
สุด
อัน ท่านใดผู้ที่ซองยกมือเด้อ อัน เจ้าว่าเอาซองไว้เพิ่นเด้อซองเป่า ซองเป่าซองเงินมา เอาผู้ใดติดต่อยอดก็ต่อยอดเด้อพระคุณเจ้ากำลังเดินทาง กำลังออก ต่อยอด2 บาทกำลังยางอยู่